สวัสดีครับพบกับผม Travel by Teak ใน Channel YouTube นะครับ อันนี้ก็คือถนนกาญจนาภิเษก ตะวันตกนะฮะ ทางนี้ก็จะไปออกบางบัวทองแล้วก็ไปบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะ และตรงนู้นนะฮะก็คือตลาดบางใหญ่นะครับ แล้วนี่ก็คือถัดจากตลาดบางใหญ่ก็จะเป็น Index Living Mall นะฮะ แล้วก็ถัดจาก Index Living Mall ก็จะเป็นเซ็นทรัลเวสเกตนะฮะ พอดีผมเพิ่งกินข้าวเสร็จแล้วก็ เพิ่งดูหนังจบนะครับ ถัดจาก เซ็นทรัลเวสเกตก็จะเป็นอีเกียนะครับ อีเกียก็เป็นร้านขายเฟอร์นิเจอร์นะฮะ เป็นห้างขายเฟอร์นิเจอร์สัญชาติสวีเดนนะฮะ เมืองไทยเรามี2สาขาคือบางนากับบางใหญ่นะฮะ ถ้าบางนาก็จะอยู่ใกล้กับมิกะเลยและมิกะบางนานะฮะ ถัดจากอีเกียก็จะเป็นโฮมโปรนะฮะ ก็แถวนี้ก็ค่อนข้างเจริญนะฮะ แม้ว่าจะอยู่ไกลจาก ชานเมืองนะฮะ พอมีรถไฟฟ้านะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมก็จะนั่งรถไฟฟ้าสายสีม่วง โดยผมจะนั่งยาวเลยนะฮะ จากสถานีตลาดบางใหญ่ไปลงที่สถานีเตาปูนนะฮะ ไปลงที่ปลายทางเลยนะครับ ถ้าจะเป็นยังไงก็ติดตามชมกันนะครับ ถ้าเกิดมีคลิปบางส่วนที่ผมพูดฟังไม่รู้เรื่องหรือถ้ามีภาพสั่นไหวก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะฮะ ถ้าจะเป็นยังไงก็ติดตามชมกันนะครับ ครับก็ตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นไปไดเลื่อนมาถึงชั้นชานชาลาแล้วนะฮะ ตรงนี้มีโรงพยาบาลเกษมราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนลด้วยนะฮะ รัตนาธิเบศร์นะครับ ผมอาจจะถ่ายไม่ได้เยอะนะฮะ เพราะว่ามันมืดแล้วนะฮะ แต่ถ้ามีโอกาสมาตอนเช้าหรือมาตอนกลางวันก็จะถ่ายให้จุใจเลยนะฮะ รอบหน้านะครับ
ตลาดบางใหญ่ Station. Please mind the gap between train and platform.
แต่แถวนี้กลางคืนก็สวยนะฮะ แม้ว่าจะเป็นย่านชานเมืองนะฮะ จะสังเกตได้ว่ามันก็เจริญมากนะครับ เพราะว่ามีห้างสรรพสินค้าหลายแห่งเลยนะฮะ แถวบางใหญ่นะฮะ ออกแล้วนะครับ
สถานีต่อไป สถานีสามแยกบางใหญ่ Next station สามแยกบางใหญ่
นี่นะครับเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตนะฮะ ก็ตอนนี้เราก็กำลังจะเลี้ยวเข้าถนนรัตนาธิเบศร์นะฮะ
ขึ้นไปนั่งไหม
ไม่เป็นไร
สถานีสามแยกบางใหญ่ สามแยกบางใหญ่ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณค่ะ สามแยกบางใหญ่ Station. Please mind the gap between train and platform. Thank you.
ตรงนี้มีอาคารจอดแล้วจรด้วยนะฮะ สถานีสามแยก
สถานีต่อไป
บางใหญ่นะฮะ
สถานีบางพลู Next station บางพลู
ตรงนี้มีโรงพยาบาลเกษมราษฎร์รัตนาธิเบศร์ด้วยนะฮะ
อยู่พระนาง
ครับก็สถานีต่อไปก็เป็นสะพานพระนั่งเกล้าแล้วนะฮะ ก็แปลว่าเราก็จะได้ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยากันนะฮะ
สถานีต่อไป สถานีสะพานพระนั่งเกล้า Next station พระนั่งเกล้า Bridge.
ตรงนี้ก็คือถนนรัตนาธิเบศร์นะฮะ นี่นะครับแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะ แต่ไม่ค่อยเห็นอะไรเยอะนะฮะเพราะว่ามันกลางคืนแล้วนะฮะ แต่ถ้าเกิดมีโอกาส ได้มาอีกตอนเช้าหรือตอนกลางวันก็จะถ่ายให้ได้ชมแบบจุใจยิ่งกว่านี้นะฮะเพราะว่ากลางคืนคงถ่ายอะไรได้ไม่เยอะนะครับ
สถานีสะพานพระนั่งเกล้า สะพานพระนั่งเกล้า โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณค่ะ พระนั่งเกล้า Bridge Station. Please mind the gap between train and platform. Thank you.
ก็ถ้าเราเห็นแสงไฟเยอะๆตรงนู้นนะฮะคล้ายๆกับงานวัดตรงนั้นก็คือตลาดนกฮูกนะครับเป็นตลาดกลางคืนนะฮะ
สถานีต่อไปสถานีบางกระสอ
ตรงนี้ก็มีโรบินสันด้วยนะฮะโรบินสัน
Next station บางกระสอ
ถ้าจะมาตลาดนกฮูกนะฮะต้องลงสถานีแยกนนทบุรี1นะฮะ
สถานีบางกระสอ บางกระสอ
นี่บางกระสอนะฮะ
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถขอบคุณค่ะ
ต่อไปก็ศูนย์ราชการนะครับ
สถานีต่อไป สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี Next station Nonthaburi City Center. สถานีศูนย์ราชการนนทบุรี ศูนย์ราชการนนทบุรี โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณค่ะ
นี่นะครับศูนย์ราชการนนทบุรีนะฮะ
Nonthaburi City Center Station. Please mind the gap between train and platform. Thank you.
นี่นะครับศูนย์ราชการนนทบุรีนะฮะ สถานีต่อไปก็จะเป็นสถานีกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
สถานีต่อไป สถานีกระทรวงสาธารณสุข Next station Ministry of Public Health.
ตอนนี้เราก็เลี้ยวเข้าถนนติวานนท์แล้วนะฮะ
สถานีกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงสาธารณสุข โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณค่ะ Ministry of Public Health Station. Please mind the gap between the train and platform. Thank you.
ทางนี้ก็จะเข้าไปที่โรงพยาบาลศรีธัญญานะฮะ ก็สำหรับโรงพยาบาลศรีธัญญาก็เป็นโรงพยาบาลรักษาผู้ป่วยจิตเวชนะฮะ
สถานีต่อไปสถานีแยกเอราวัณ Next station แยกเอราวัณ
ตอนนี้เราก็เริ่มเข้าเมืองแล้วนะฮะ จะสังเกตไกลๆก็จะเห็น เราก็จะเริ่มเห็นตึกสูงๆนะฮะ พอเราเริ่มเข้าเมืองมานะฮะ เราเห็นฟ้าแลบด้วยนะครับ เห็นเขาบอกว่าที่กรุงเทพนี่ฝนตกหนักมากนะฮะตอนนี้
สถานีแยกติวานนท์ แยกติ
สถานีแยกติวานนท์นะฮะ
โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ สถานีต่อไปสถานีวงสว่าง Next station วงสว่าง สถานีวงสว่าง วงสว่าง โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณค่ะ วงสว่าง Station. Please mind the gap between train and platform. Thank you.
ตรงนี้ก็คือ
สถานีต่อไป สถานีบางซ่อน
ถนนรัชดาภิเษกนะฮะ
ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป
ถ้าไปทางนี้ก็จะไปทางศาลอาญาไปจันทร์เกษมไป
สายสีแดงอ่อนได้ที่สถานีนี้ Next station บางซ่อน
เข้าเมืองได้นะฮะ ไปพระรามเก้าอะไรพวกนี้นะ
Passengers can connect to the light red line at this station.
ฮะ ก็สถานีต่อไปก็เป็นสถานีบางซ่อนนะฮะ แต่เดิมในช่วงที่สายสีม่วงเปิดใหม่ๆนะฮะ ก็ตรงนี้ก็จะมีรถไฟที่เป็นรถ feeder นะฮะ เป็นรถดีเซลราง Sprinter นะฮะ คอยรับส่งผู้โดยสารจากสถานีบางซ่อนไปที่สถานีบางซื่อนะฮะ เพราะว่าสายสีน้ำเงินกับสายสีม่วงในณตอนนั้นนะฮะมันไม่ต่อกันนะฮะก็เลยต้องมี การรับส่งด้วยรถไฟ feeder จากบางซ่อนไปบางซื่อแล้วก็มีการรับส่งผู้โดยสารจากสถานีเตาปูนด้วยรถเมล์ขสมก.ไปที่สถานี บางซื่อนะฮะ ตอนนี้ก็ เป็นสถานีที่เชื่อมกับรถไฟฟ้าสายสีแดงด้วยนะฮะสำหรับสถานีบางซ่อน และเมื่อกี้ก็เป็นทางด่วนนะฮะที่จะไปทาง
สถานีบางซ่อน บางซ่อน โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถขอบคุณค่ะ
วงแหวนกาญจนาภิเษกนะฮะแล้วก็ไปจตุจักรนะฮะ
บางซ่อน Station. Please mind the gap between train and platform. Thank you. ไฟฟ้าสายสีน้ำเงินได้ที่สถานีนี้ขอขอบคุณที่ใช้บริการ
นี่นะครับสถานีเตาปูนนะฮะ เปลี่ยนไปที่ก็ต้องเปลี่ยนสายไปสายสีน้ำเงินนะฮะ
เตาปูน Terminal. Passengers can connect
ถ้าจะเข้าเมือง ต่อนะครับ
the Blue Line at this station.
แต่ในอนาคตสายสีม่วงก็จะไปสิ้นสุดที่
Thank you for choosing.
คุในเลยนะฮะก็แถวแถวราชบูรณะนะฮะ ก็แถวแถวนั้นก็สามารถไปพวกบางกระเจ้าอะไรได้เลยนะฮะสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้ถ้าจะเข้าเมืองนะฮะก็ต้องนั่งสายสีน้ำเงินเข้าเมืองไปก่อนนะฮะเพราะ ว่าสายสีม่วงส่วนใต้ ยังไม่เริ่มก่อสร้างนะฮะตอนนี้
สถานีเตาปูน เตาปูน โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณค่ะ เตาปูน Station. Please mind the gap between train and platform.
ตอนนี้เราก็เห็นสถานีกลางบางซื่ออยู่ไกลๆด้วยนะฮะที่เปิดไฟอยู่นะฮะ
Thank you.
เดี๋ยวผมก็จะไปต่อรถไฟฟ้า สายสีน้ำเงินแล้วนะฮะ กลับบ้านนะครับอันนี้นะครับสำหรับรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะฮะก็ถ้าเกิดได้มาตอนเช้าหรือตอนกลางวันนะฮะก็จะถ่ายคลิปให้เยอะกว่านี้นะฮะ ก็ตอนนี้ผมก็จะไปต่อสายสีน้ำเงินเข้าบ้านแล้วนะฮะ ก็ขอปิดคลิปแค่นี้นะฮะสำหรับรถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับคลิปต่อไปไปทำอะไรไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกดติดตามช่อง Travel by Teak นะครับเก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับแล้วพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ